ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนนะครับชาวเกษตรกรนะครับ วันนี้เราจะเอา อ่าตัวนี้เป็นอิเซกิ เจ็ดสิบห้า ครับจะรีวิวปั่นให้ดูนะครับปั่นโรตารี่ให้ดูนะครับอ้าวเดี๋ยวไปเลยนะครับ ปิดกระจกอ่ะเดี๋ยวตก อ่าไปเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นเจ็ดสิบห้าแรงนะครับ อ่า ปั่นโรตารี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตู้แอร์นะครับแอร์เย็นนะครับจะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็รีวิวโดยขับโดยเซลเก่งนะครับ ตัวนี้ก็สวยๆนะครับแอร์เย็นนะครับ สภาพสวยงามนะครับ นะครับ นะครับ พื้นที่เราก็มีจำกัดนะครับมีพื้นที่น้อยนะครับก็วนตีโรตารี่อย่างนี้แหละครับ เอาวาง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  อ่า ครับคันนี้ครับเราเปิดราคาไว้ที่สี่แสนสองนะครับตัวเปล่านะครับ อ่าโรตารี่ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ อ่า อะไรนะ โกบาชินะครับยี่ห้อโกบาชินะฮะตัวนี้โรตารี่ราคาที่สามหมื่นบาทนะครับสำหรับตัวรถก็อยู่ที่สี่แสน สองหมื่นบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับเราลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับหรือว่ามาทดลองขับได้เลยนะครับร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โอเคนะครับ